S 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 งูงูงู งูจงอางหลบหลบไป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  หลบไป ไปนะ ไปหลบไปอย่าไป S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  งูงูงู งูจงอางหลบหลบไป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  หลบไป ไปนะ
ไปอยู่หางเดี๋ยวผมได้
จงอางครับผม
จงอางเหรอ
จงอางครับ
นะเดี๋ยวเขาจะหาที่อยู่ใหม่นะ ไม่ต้องตกใจนะ
เขาบาดเจ็บมาครับอาจารย์
น่าจะบาดเจ็บมาด้วยครับ
เนาะ
มันเลือดมาจากหางดิ
ต้องเนาะเดี๋ยวเขาช่วยนะมาช่วยทุกคนมาช่วยนะ ไม่ต้องนะไม่ต้องตกใจนะทุกคนมาช่วยนะ เพราะว่าชาวบ้านรู้แล้วเพราะชาวบ้านมาบอกมาเจ้าของท้องถิ่นมาบอก ก็อยู่เขาที่อยู่เขาอยู่ตรงนี้เอง อยู่ป่านี้ อยู่ป่าเดี๋ยวปล่อยกลับไปคืนบ้านเขาแล้ววันดีคืนดีไอ้แกะกลับจากโรงเรียนก็แวะมาเยี่ยมเลยนะ บอกไว้นะลัมโบ้นะ จะบอกเขาไว้ว่าวันนั้นกลับมาโรงเรียนแวะมาเยี่ยมด้วยบอก นะพางผ่านแกะลัมโบ้พอดีเลย เอาค่อยๆให้เขานะ เดี๋ยวหายใจไม่ออก
ตัวใหญ่จะกินเยอะหน่อย
ตัวใหญ่
เอาเขาใส่กล่องก่อนบอกแล้วก็ปล่อยออกไป
ใส่กล่องดีกว่า
ใส่กล่องแล้วก็ปล่อยเนาะหรือว่าอย่างนี้เดี๋ยวเราอุ้มไปทั้งอย่างนี้เลยเพราะอยู่
ไม่ไหวครับ
ไม่ไหว
กลัวจะหลุดครับกลัวหลุดมากเลย
ใส่ในกล่องไปดีกว่าครับอาจารย์ครับ
เพราะเขาจะดิ้นเนาะ
ใช่ครับ
เอากล่องนะ
แค่เข้ากองบอก
โอเคพอ
ไปนะ ไปอยู่บ้านนะ ไปหาครอบครัวนะ ไปหาครอบครัว ไปอยู่กับครอบครัว ไปอยู่กับครอบครัวนะ ไปอยู่กับครอบครัว เอามาปล่อยคืนแล้วนะไป
กล้องมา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 นี่
ไปอยู่กับครอบครัวนะ ไม่มีใครทำร้ายแล้ว ไปอยู่กับครอบครัวล่ะไปไป ไปไป
ไอ้เอาลังมา
ไป ไปปลอดภัยแล้วนะ ปลอดภัยแล้วไป
นิ่งเนอะนิ่งเนอะ
ปลอดภัยแล้วกลับไปอยู่บ้านได้แล้ว ไปหาครอบครัวนะ ไป ไปไปไป
โอเค